ในสโลแกนที่ว่าเบบี้โรงเรียนเจ้าหญิง และมีแนวคิดที่ว่า One Pink One Win หนึ่งสีชมพูหนึ่งชนะ ความเป็นหนึ่งเดียวกันร่วมใจสามัคคีกันนำไปสู่ชัยชนะ และวันนี้เบบี้และเพื่อนๆของเธอ จะมาช่วยกันเพื่อนำชัยชนะให้กับสีชมพู ตามด้วยขบวนสีฟ้าประถมคนถือป้าย เด็กหญิงณนิชาพักเดียม คนถือธงเด็กชายชนานันท์พงศิรภูมิรินทร์ดรัมเมเยอร์เด็กหญิงพัสราพรหญิงอภัสราคณาพิมพ์นันท์ ตามด้วยขบวนสีฟ้ามัธยม คนถือป้าย นางสาวสันสนีมะรุพงศ์ คนถือธง นายเดชอุดมแซ่ย่างดรัมเมเยอร์ นายศิรพัฒน์แซ่มาเตียนหยางป้ายหรีดนายนครินทร์ศรียะ และนางสาวมณีรัตน์แซ่ว่าง ปีนี้มาในแนวคิดที่ว่าอลาดิน อลาดินเปรียบเหมือนเพชรที่อยู่ในโคลนตม แม้ว่าชีวิตวัยเยาว์จะได้รับการเลี้ยงดูท่ามกลางเหล่าวายร้าย และเป็นโจรข้างถนน แต่เขาได้เลือกทิ้งชีวิตการเป็นหัวขโมยไว้เบื้องหลัง เปรียบเหมือนสีฟ้าที่มีความกล้าหาญหลักแหลมหนักแน่น และมีไหวพริบในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะในครั้งนี้
ในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญกรรมการ
นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง
ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับ
ลำดับต่อไปขอเชิญตัวแทนนักกีฬา
โจเป็นหัวหน้า โจเป็นหัวหน้า
นักกีฬาทั้งหมด
ไม่รู้เหมือนกัน
กลับหลังหัน
หากลับนำกลับ
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติไทย เพราะโลกประเทศชาติไทยก็ไม่ใช่จะอยู่
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนเชียงใหม่มัธยม ประจำปีการศึกษา 2566 โดยท่านอาจารย์ธนกฤษจันทบุรี ได้กล่าวรายงานจากการแข่งขัน
กราบเรียนท่านประธาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเปิง นายจำรัสอุษา ประธานในพิธีที่เคารพ กับผม นายธนกิจจันทบุรี ประธานกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสี ภายในโรงเรียนเชียงใหม่มัธยม ในนามคณะครู นักเรียน บุคลากรการศึกษา นักกีฬา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย 16 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กีฬานักกีฬา ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนมัธยม ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้ จากการได้รับฟังคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา ผมรู้สึกภาคภูมิใจที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาของนักเรียนปีนี้และทุกๆปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนมีความสามารถด้านกีฬา ได้พัฒนาตนเองไปสู่การแข่งขันที่มีระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังได้เห็นความสามัคคี ความพร้อมเพรียงของคณะครู การกีฬาแล้ว ยังเป็นการฝึกความสามัคคี ฝึกให้เป็นคนที่มีความรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รู้จักการทำงานเป็นทีม ฝึกความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดความสุขและความเพลิดเพลินอีกด้วย ขอขอบคุณทุกผู้ที่ให้การสนับสนุนในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดถึงผู้ปกครอง ที่เห็นความสำคัญของการแข่งขันกีฬาและมีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนเชียงใหม่มัธยม ประจำปีการศึกษา 2506 ณ บัดนี้ครับ
อย่าตกลงมาทางนี้นะ
ชนะเลิศฟุตซอลภายในโรงเรียนระดับชั้นประถมปลาย ปีพ.ศ. 2500
กติกา
ในกฎกติกา
มารยาท
มารยาท
และเคารพการตัดสิน
และเคารพการตัดสิน
ของกรรมการ
ของกรรมการ
ทุกประการ
ทุกประการ
นักกีฬาผู้ถือธงประจำสีครับเข้าประจำที่
ของพิทักษ์รักษาทุกๆคนที่ มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ขอพระองค์ทรง พิทักษ์รักษาทุกๆคน และขอให้กิจกรรมในวันนี้เป็นที่ถวายเกียรติพระองค์ด้วย จึงขอในพระนามพระคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน
ไปสิไปโรงเรียนออกก่อน รวมใจเราบอกไม่ต้องสนใจเราคือล้านนารวมทุกอย่าง เราขยับไปอยู่นู่นเดี๋ยวเขามาเต็มแล้วไม่มีนะคะขยับไปอยู่นู่นนะนะคะ ไปกันเถอะ แม่